มาทางนี้เลยครับ มาทางนี้ครับ ครับมาเลยครับ เดี๋ยวเชิญชิดซ้ายก่อน
ผมพันตำรวจเอกปิยวัฒน์บัวขาวนะครับ พร้อมด้วยท่านรองผู้กำกับพันตำรวจโทเวทิตปานชาตรีนะครับ ท่านสปพันตำรวจโทวิมลชัยชิงทอง แล้วก็สปอีกท่านเป็นสปจิตอาสานะครับคุณตำรวจสัมพันธ์พันตำรวจตรีสันติอ่อนเพราะนะครับ วันนี้เรื่องในโอกาส ช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ทางเจ้าที่ตำรวจเองนะครับ ก็มีมาตรการในเรื่องของการป้องกันอุบัติเหตุทางท้องถนนนะครับ เราจะมีมาตรการในการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นนะครับ สิ่งหนึ่งที่เจ้าที่ตำรวจเป็นห่วงก็คือเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดจากการใช้รถไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ครับโดยเฉพาะช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยมันจะมีการเดินทางค่อนข้างเยอะ การจราจรค่อนข้างจะหนาแน่น สิ่งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเน้นย้ำมานะครับ มันมีอยู่หลายหัวข้อด้วยกันหลายเรื่องที่เราต้องระมัดระวังนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการสวมหมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อกนั่นเองนะครับ เรื่องที่สองก็คือเรื่องของ เมาแล้วขับ นะครับ ต่อให้เราสวมหมวก นะครับขับระวังเราว่าเราระวังแล้วแต่สติเราที่เราเมาเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่เราไม่สามารถครองสติหรือว่า เขาเรียกความสามารถในการขับขี่เนี่ยลดลงแน่นอนนะครับ เรื่องต่อไปคือเรื่องความเร็วนะครับพอเราใช้ความเร็วของรถเยอะๆเนี่ยเราก็ไม่สามารถควบคุมได้ นะครับอุบัติเหตุมันเกิดจาก หลายทิศทางของเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องระวังเนี่ย มันมีมาก แต่เบื้องต้นเลยวันนี้นะครับ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับร่วมกับโครงการจิตอาสาซึ่ง หลายภาคส่วนก็อยู่ในโครงการจิตอาสา โดยเฉพาะเจ้าที่ตำรวจที่เป็นเจ้าที่จิตอาสาเนี่ยก็มีความเป็นห่วงท่านนะครับ วันนี้นะครับ มาตรการในการดำเนินการของเจ้าที่ตำรวจนอกจากนะครับจับกุมพวกท่านแล้วนะครับใช้กฎหมายอย่างจริงจังแล้วเนี่ย เราก็ไม่ได้มาคาดหวังว่าจะต้อง ปรับท่านด้วยจำนวนเงินมากมายนะครับ เราแค่อยากให้ท่านตระหนัก นะครับ ให้ท่านรู้ว่าโทษของภัยของ การเกิดอุบัติเหตุเนี่ย ความสูญเสียมันมีมากแค่ไหนครับ ก็มาคุยให้ท่านฟังว่าสมองเราซึ่งอยู่ถ้าไม่ได้อยู่ภายใต้การดูแลจากหมวกนิรภัยเนี่ยเวลามันสูญเสียแล้วมันสูญเสียมากครับนั้นการใช้หมวกกันน็อกมาสวมใส่ อย่างน้อยก็เป็นเกราะ คุ้มกันร่างกายเราสำหรับส่วนที่สำคัญที่สุดของร่างกายเราก็คือสมองนั่นเองนะครับ หลังจากนี้เนี่ยสิ่งที่ผมยังอยากได้ก็คือว่าอยากให้พวกท่านเนี่ยเข้าใจว่าตำรวจเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่นะครับ และอยากให้พวกท่านเนี่ยมามีความคิดร่วมกับผมนะครับ มีความเห็นร่วมกับผมแล้วมาช่วยกันรณรงค์ไม่ให้คนอื่นเนี่ยทำผิด พวกท่านอาจจะมาเป็นอาสาจราจรกับผมก็ได้ มาช่วยกับผมรณรงค์ไปบอกเพื่อนบ้านบอกลูกบอกหลานว่าต่อไปเนี่ย เราจะสวมหมวกนิรภัยกันนะ เราจะขับขี่ด้วยความปลอดภัยนะ เราไม่ใช่ขับรถเร็วนะ เราจะต้องไม่เมาไม่ดื่มแล้วมาขับรถนะ ผมขออนุญาตเชิญคุณพี่เมื่อกี้เราคุยกันตรงจุดที่ถูกจับกุม ต่อไปสวมหมวกไหมครับ
ครับ
ต้องสวมนะรับปากกันแล้วนะแล้วถ้าว่างเนี่ยมาเป็นอาสาจราจรให้ผมได้ไหม วันไหนว่างเดี๋ยวผมโทรหาเดี๋ยวขอเบอร์กันแล้วก็วันไหนผมจัดกิจกรรมรณรงค์ที่มาช่วยผมเป็นอาสาจราจรเอาไหม นะมามีส่วนร่วมกับเจ้าที่ตำรวจแล้วก็อยู่ที่บ้านใกล้ๆบ้านลูก หลานครอบครัวหรือคนใกล้ชิดก็พยายามประชาสัมพันธ์ครับว่าโทษภัยมันมากมายแค่ไหนครับอ้าวผมก็บอกให้หน่อยนึง โอเคขอบคุณครับ ได้หมวกแล้วต้องสวมทุกครั้งนะครับ นะวันนี้เดินทางปลอดภัย โอเคนะครับเชิญครับ